สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC วันนี้พี่ก็จะมาดูลาดเลา จะมาหาน้องกุ้งค่ะ เพราะว่าร้อนมากแล้วเนาะ พี่ก็อยากจะหากุ้งเอาไปทำกุ้งเต้น <laughs> กับไอ้สาระแหน่ของพี่เนาะทุกคน เพราะว่าสาระแหน่พี่นี่สวยงามมากเนาะ แล้วก็เก็บให้แต่เพื่อนเนาะ เพราะว่าเพื่อนเขาชอบกินลาบกินอะไรอย่างนี้เนาะทุกคน แต่พี่นะ <laughs> ไม่ชอบกินลาบเนาะ แต่พี่ก็เลยพามาดูลาดเลาว่าไอ้น้องกุ้งของเรามาหรือยังนะคะ FC เดี๋ยวเราลงกระไดก่อนนะคะ แล้วก็หันไปดูทะเลกันเลยค่ะ FC ตอนนี้พี่ก็มาถึงทะเลแล้ว แล้วพี่ก็จะเดินไปดู เพราะว่ามันร้อนมากแล้วเนาะ พี่ก็อยากจะมาดูว่าน้องกุ้งของเรามาหรือยัง หรือว่าน้ำทะเลสะอาดหรือยังเนาะ พี่จะได้มาหาน้องกุ้งได้นะ FC แต่น้ำนี่นิ่งมากค่ะ ไม่มีคลื่นอะไรเลย อุ้ย อย่างเงี้ยเหมาะเลยอะค่ะ อย่างเงี้ยเหมาะเลยที่น้องกุ้งเราจะมาถึงไอ้ฝั่งทะเลฝั่งนี้นะคะ แต่ว่าน้ำนี่ โอ้โห ไม่สะอาดเลย เราเห็นก็แต่น้องนกค่ะ นะ น้องนกเห็นพี่แล้ว น้องนกกลัวพี่แล้ว กลัวทำไม ทางนั่นเห็นไหมคะ เห็นหาดเลยนะคะ FC แล้วก็ไม่ได้ลึกด้วยนะ แค่หัวเคย แค่ข้อเท้านะคะ FC นะคะ แต่ว่าพี่จะไปดูว่าน้องกุ้งพี่ มันน่าจะมาแล้วนะ มันนิ่งแล้วอะตรงนี้อะเห็นไหมคะ น่าเสียดายพี่ไม่ได้เอาสวิงมานะวันนี้ เนี่ยที่ขาวๆนั่นน่ะ ไม่ใช่อะไรนะคะ FC ที่ขาวๆนั่นคือชายหาดนะคะ คือดินหาดนะคะ FC นั่นน่ะ เห็นไหมคะ นั่นคือหาดนะคะ เดี๋ยวพี่ต้องลดน่ะ นั่นคือหาดและตรงเนี้ยคือ นี่เลยค่ะที่น้องกุ้งจะมาซ่อนตัวค่ะ ถ้าน้ำอย่างนี้ โอ้โห เหมาะเลยอะ แม่ น่าเสียดายมากที่พี่ไม่ได้เอาสวิงมาวันนี้ค่ะ แต่ว่าน้องเป็ดเราอยู่ฝั่งนั้นค่ะ FC เนี่ย น้องเป็ดไปแล้ว โอ้โห เหมาะเลย เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันหน่อยสักหน่อยนะคะ FC นี่ โอ้ย เขาทำใหม่แล้วนี่ เขาทำตรงนี้ใหม่ค่ะ ไว้ว่าไม่ให้คนลื่นเนาะ เดี๋ยวเรามาส่องดูน้องกุ้งกันดีกว่าค่ะ ว่าพี่จะเห็นน้องกุ้งของพี่ไหมนะทุกคน นี่ค่ะ อย่างนี้แหละค่ะ ที่น้องกุ้งจะมาค่ะ ทุกคน เนี่ย แล้วพี่ก็จะลงไปตักได้ค่ะ เนี่ย อุ้ยน้องกุ้งมาแล้ว พี่เห็นแล้ว พี่เห็นน้องกุ้งว่ายแล้วค่ะทุกคน น่ะ โอ้ยน้องกุ้งมาแล้ว น้องกุ้งมาแล้วค่ะ น้องกุ้งมาแล้ว พี่เห็นน้องกุ้งแล้ว น้องกุ้งมาแล้ว แต่จะเยอะแยะมากมายไม่รู้ แต่เห็นแล้ว เห็นตัวหนึ่ง <laughs> ก็อาจจะซ่อนในนี้ก็ได้นะคะ อากาศแบบนี้แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ไปดูฝั่งนั้นดีกว่า เพราะปกติฝั่งนี้นี่ พี่ไม่เข้ามาค่ะ เพราะว่าพี่จะหาฝั่งนั้นมันหมานกว่าเนาะ อุ้ย แต่พี่เห็นน้องกุ้งแล้ว เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนั้นกันค่ะ FC พี่เห็นน้องกุ้งแล้ว แต่ว่าไม่เห็นเยอะนะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนั้นกันแป๊บหนึ่งค่ะทุกคน อุ้ย ตื่นเต้นจังเลย ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก แต่ว่าวันนี้คนเงียบมากค่ะ เงียบอีกแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันยังไม่ใช่หน้านี้ค่ะ มันไม่ใช่ไอ้วันเสาร์อาทิตย์ โอ้โห น่าหามาก แต่เราก็ต้องดูก้อนหินตรงนั้นก่อน เพราะมันมีอยู่ก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งที่เราสามารถที่จะลงได้ โอ้โห หาได้แล้วค่ะทุกคน น้ำนิ่งมาก และก็ใสสะอาดมากค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน นี่แหละน้ำอย่างนี้แหละที่พี่จะมาหากุ้งได้ค่ะ นี่ ตามซอกนี้เลย เดี๋ยวพี่จะนั่งมองน้องกุ้งสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าถ้าเขามานี่ เราจะเห็นเขาแบบเยอะเลยนะคะ แต่ตรงนี้ไม่เห็นนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ FC เนี่ยเขาจะอยู่ตามซอกหินอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าอะไร เขาจะมาวางไข่ค่ะ นะ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องกลัวหรอกว่าทำไมเราต้องมาจับกุ้งในหน้าฤดูที่วางไข่ ไม่เป็นไรค่ะ เขามีเป็นล้านล้านตัวค่ะทุกคน เขาจะมาเป็นล้านล้านตัวเลย แล้วก็ตัวที่สำคัญสำคัญหรือว่าตัวที่ฉลาดนะคะ ก็จะเข้าไปอยู่ข้างในนี่ค่ะ ข้างในที่พี่เดินนี่คือมันมีโพรงเข้าไปค่ะ FC นะ ไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าเราจับมาแค่ 200-300 ตัว แต่ว่าเหลือเป็นล้านค่ะ เหลือเป็นล้าน แล้วก็เป็นกุ้งที่ฉลาดมากที่ว่าไม่ออกมาข้างนอก เขาจะไปฟักไข่อยู่ข้างในค่ะทุกคน เดี๋ยวเราดูตรงนี้นิดนึงค่ะ โอ้โห น่าตื่นเต้นมากเลย โอ้ย พี่เห็นลูกปลาด้วยค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ ลูกปลาบู่ค่ะ นี่ อุ้ย มันแดดมันส่องเนาะ หรือว่าแว่นตาพี่วะ นี่ นี่ลูกปลาบู่ค่ะ FC พี่จะถ่ายรูป แล้วก็นี่ชายหาดดู มันตื้นแล้วเห็นไหม เห็นไหมนะ โอ้โหยน้องกุ้งมาแล้ว อย่างนี้มาแน่นอน นั่นลูกปลาเต็มเลย อย่างนี้มาแน่นอนค่ะ FC และอย่าว่าแต่น้องกุ้งของเรานะคะ FC น้องปูเราก็จะมาด้วยเหมือนกันค่ะ และน้องปูก็จะเยอะมากเลยที่นี่นะเขาอยากจะกำจัดน้องปูออกนะคะ เพราะว่าน้องปูจะมากินลูกปลาค่ะ แต่ว่าทำไมตรงนั้นมันหินนั่นมันหายไปไหน โอ้ยมันยังไม่ทันนั่นหรอกค่ะ พี่ยังไม่เจอก้อนหินเลยค่ะ ก้อนหินนะนี่ค่ะ นี่ค่ะ FC โอ้โหพี่ดีใจจังเลยอะ่ะ ตื่นเต้นมากได้จะได้มาหากุ้งแล้ว นี่ทุกคนเลยพี่จะอุ้ยลูกปลาก็เต็มอยู่นะลูกปลาวางไข่ไอ้วางตัวอยู่ เนี่ยตรงนี้ต้องเป็นซอกหินค่ะ แล้วก็กุ้งก็จะมาอยู่ตรงซอกหินนี่เลยค่ะ FC แล้วพี่ก็จะมาหาน้องกุ้ง แต่ทำไมพี่เห็นแต่ตัวลูกปลาเต็มไปหมดเลย แล้วไม่เห็นน้องกุ้ง เป็นทางตรงนั้นเป็นทางที่พี่จะลง แต่พี่เห็นฝั่งนั้นแล้วนะ แต่ทำไมไม่เห็นฝั่งนี้เลย หรือว่ายังไม่มา หรือยังไม่มา หรือยังไม่มาเท่าไหร่ ปกตินี่เขาจะลอยมาอย่างนี้เลยนะคะ FC แต่พี่เห็นน้องปลาอีกแล้วนี่ น้องปลาบู่บ้านเขานี่เยอะมากค่ะ เฮ้ย พี่เห็นอะไรอยู่ใต้นั้น มันเหมือนกับหอยดิ ไม่ใช่หอยพวกนี้เลยที่บาดพี่ตัวนั้น อือหือดีใจจังเลยอ่ะ นี่ค่ะ นี่คือตรงที่พี่จะหากุ้ง และก็หมานอีกที่หนึ่งนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะหมานเหมือนกัน แต่ว่าทำไมพี่ถึงไม่เห็นหินใหญ่ ๆ นั่นน่ะ หินใหญ่ๆมันจะมีหินใหญ่ ๆ ด้วยนะคะ FC แล้วก็กุ้งก็จะมาซ่อนตัวอยู่ แต่ว่าไม่เห็นมีน้องกุ้งเลย แต่ฝั่งนั้นมาแล้วอะแต่ฝั่งนี้ทำไมไม่เห็นนะเห็นแต่น้องปลาค่ะเนี่ย น้องปลาตัวหนึ่งค่ะทุกคน แล้วก็มีอีกหลายตัวที่อยู่ในชายหาด อยู่ในหาดค่ะ แต่น้ำนิ่งมาก โอ้โห น้ำนิ่งๆแบบนี้นี่ โอ้โห สุดยอดเลย ชอบมากเลยน้ำนิ่งๆแบบนี้นี่ทำให้พี่มองเห็นน้องกุ้งได้ แต่เห็นแต่ลูกปลาเต็มไปหมดค่ะทุกคน เนี่ย เห็นไหม FC ลูกปลาปูค่ะ เพราะว่าปลาปูก็วางไข่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เหลือแต่น้องกุ้งของกุ้งของเราจะมาอุ้ยฝูงลูกปลาเต็มเลยนะเห็นไหม เห็นไหมคะทุกคนเฮ้ยฝูงลูกปลาโอ้ย แล้วน้องกุ้งเราไม่มาเลยทำไมมีแต่ลูกปลาน่ะนะฝูงลูกปลาเต็มเลยค่ะ ปลาลูกคอก โอ้ย ดีใจจังเลย ดีใจสุดๆ เลยวันนี้ แต่พี่ไม่เห็นน้องกุ้งเลย เห็นแต่ลูกปลาเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะ ตรงนี้แหละที่พี่จะลง ลงแล้วก็จะมีก้อนหิน แต่ตรงนี้ยังสกปรกอยู่ค่ะทุกคน นี่ตรงนี้สกปรกอยู่ เดี๋ยวพี่จะดูตรงนี้ก่อน แต่เห็นแต่ลูกปลาค่ะ ไม่เห็นน้องกุ้ง เห็นแต่ลูกปลา เพราะว่าสงสัยจะยังไม่มา เพราะตรงนี้ยังสกปรกอยู่ ต้องรออีกหน่อยนึงค่ะ แต่ฝั่งนั้นมาแล้ว ก็จะมีซอก จะมีก้อนหินก้อนใหญ่อยู่ตรงนี้ก้อนหนึ่ง น้ำมันจะต้องลงไปจากก้อนหินตรงนี้ค่ะทุกคน และน้องกุ้งถึงจะมาค่ะ แต่ว่าน้ำใสมาก โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ยาวเกินไปแล้ว พี่ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะสำหรับ FC เก่าและก็ FC ใหม่ที่ท่านเข้ามาติดตามช่องของพี่ Wanapa Danmark นะคะ แล้วก็ FC เก่าก็ที่คอมเมนต์และก็ติดตามพี่มาตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ บาย